ทวายเป็นเมืองทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งอยู่ในเขตตะนาวศรีของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาที่กำลังได้รับความสนใจจากโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายและการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมแห่งใหม่ในภูมิภาคอาเซียนทำให้นักลงทุนรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างให้ความสนใจต้องการเดินทางไปเที่ยวชมและศึกษาสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมืองทวายและพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งผู้ประกอบการด้านธุรกิจท่องเที่ยวได้มีการจัดทัวร์เดินทางระยะสั้นโดยรถยนต์เข้าทางจุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีชายแดนไทยเมียนมาซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวชาวไทยทำเอกสารผ่านแดนชั่วคราวโดยยื่นบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมเสียค่าธรรมเนียมคนละสามสิบบาทโดยมีกำหนดระยะเวลาในการเดินทางเข้าประเทศเมียนมาได้เจ็ดวัน แต่หากจะใช้พาสปอร์ตโดยเฉพาะชาวต่างประเทศจะต้องมีการขอวีซ่าเข้าประเทศจากสถานทูตเมียนมาเนื่องจากประเทศเมียนมายังคงเป็นประเทศปิด หากนักท่องเที่ยวไม่ได้เดินทางกับคณะทัวร์และอยากไปท่องเที่ยวตามลำพังสามารถทำหนังสือเดินทางผ่านแดนชั่วคราวได้จากฝั่งไทยแล้วข้ามไปฝั่งเมียนมาประมาณสองกิโลเมตรจะมีรถตู้โดยสารไปเมืองทวายคิดค่าโดยสารคนละเจ็ดร้อยบาทโดยเดินทางออกจากบ้านพุน้ำร้อนถึงเมืองทวายระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเส้นทางเดินทางยังไม่สะดวกมากนักเนื่องจากถนนยังอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง โดยจะผ่านจุดตรวจย่อยซึ่งอยู่ในการดูแลของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองกำลังย่อย เค เอ็น แอล เอ ผ่านหมู่บ้านร่อนทองเข้าสู่เมืองทวายตลอดเส้นทางยังคงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้และทรัพยากรทางธรรมชาติ เมื่อถึงทวายนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสวิถีชีวิตลักษณะอาคารบ้านเรือนที่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมแม้ปัจจุบันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นและเริ่มมีการก่อสร้างโรงแรมอาคารสถานที่รวมถึงห้างสรรพสินค้าเพื่อรองรับการเจริญเติบโตของโครงการทวายโปรเจกต์แล้วก็ตามสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสมีทั้งสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมท้องถิ่นตลาดยามเช้าอาหารการกินที่ปรุงแต่งไปด้วยเครื่องเทศรวมถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่และเยี่ยมชมวิถีชีวิตพื้นบ้านชาวประมงริมฝั่งทะเลอันดามัน ถือเป็นการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่งในการศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตและสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวเมืองทวายและหมู่บ้านใกล้เคียงก่อนที่จะเข้าสู่การเจริญเติบโตของโครงการทวายโปรเจกต์ต่อไปในอนาคต สุภาวดีเนียมทองทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกาญจนบุรีรายงาน